ก้องซด
พชร์มู
ก้องซดค่ะ
ครับพชร์มูนะครับพบกันอีกแล้วนะครับเที่ยงครึ่ง
อ่ะ เที่ยงครึ่งวันนี้วันพุธ
นะวัน นี้เพื่อน น้องสาวฉันมา
ใคร
ถ่ายรายการน้องสาวฉันมา
แพรรี
น้อง่แพรรี่
แพรรี่
สวยมากตอนนั้นเจอกับแพรรี่เขามาถ่ายหนังไอ้นี่ไงหอแต๋วแตกแหกโควิด
ตอนนั้นเป็นพระอยู่
เล่นเป็นพระแล้วก็โดนตัดออกกองเซ็นเซอร์ให้ตัดออก
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เป็นพระห้ามเล่นหนัง
จริงเหรอ
จริง
มันจริงเหรอพี่พศเป็นพระนี่คือห้ามเล่นหนังเหรอ
จริงจริงเป็นพระห้ามเล่นหนังก็เลย
มันเป็นกฎเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรคือตอนแรกก็ตอนมหาสมปองบวชอยู่อ่ะเขาก็ไปเล่นหนูพี่แจ๊ดให้ฉันนะ
ได้
ได้แต่พอมาแพรรี่ไม่ได้ให้ตัดออก
ตอนนั้นท่านเป็นพระมหาไพรวัลย์อยู่ถูกไหม
ใช่
อ๋อ
แต่ตอนนี้พอท่านแพรรี่เรียกแพรรี่แล้วกันเนาะ
เรียกแพรรี่
ไม่เรียกไพรวัลย์ไม่ดีแพรรี่ออกมาเสร็จแพรรี่ก็สวยสะพรั่ง
โอ้วันนี้มาสวยเลยกี้เจอ
วันนี้นางจะเอาก๋วยเตี๋ยวมาฝาก
อุ้ยอยากกินมากช่วงที่ 3สิเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูพี่พศ
นะ นางมาแบบว่า ทำก๋วยเตี๋ยวให้ดูโอ้อย่าลืมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะมาเจอกับแพรรี่กันแล้วก็ที่สำคัญวันนี้แสดงความยินดีกับ แมทธิวกับลิเดีย
เอาเขามีลูกคนที่3แล้ว
เขาเพิ่งคลอดนี่คนที่
เพิ่งคลอดเนี่ยค่ะพี่
3 แสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็เป็นคุณพ่อคุณแม่3คนแล้วนะ
คนแรกชื่ออะไรพี่พศ
คนแรกชื่อดิแลน
คนที่2
เดมี่
คนที่
ดีออน
3เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
2ผู้หญิง1โอ้โหน่ารักมากเลย
น่ารักนะ
นี่แมทธิวเขารักลิเดียมากๆนะ
รักเสกเขารักเสกก็แบบว่าเขาจีบกันมาตั้งสมัยเขายังเป็นนักร้องอยู่ด้วยกันน่ะ
โอ้โหตั้งแต่ RS น่ะ
นักใช่ RS กับ แมทธิวนี่เขาอยู่แกรมมี่มาก่อนนะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ RS
พี่เขารักกันมานานแบบมากๆเลยนะหนูแบบหนูงงมากเลยพี่พศ
ใช่ อ้าวก็คนเขารักกัน
เราไม่เห็นมีแบบนี้เลยพี่พศ
เขาไม่ได้คนเจ้าชู้ไงชื่ออะไรนะแฟนเขาชื่ออะไรนะ
ลิเดีย
ไม่ใช่แฟนเขาผู้ชายอ่ะ
แมทธิว
แมทธิวเขาไม่คนเจ้าชู้ไงเธอก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ทำไมพวกเราไม่มีแบบนี้อ่ะ
ของเราอยากหาคู่ยังไม่ได้เลยอย่าว่าแต่หาอะไรเลย อ่ะ
อ่ะยินดีด้วย
ก็แสดงความยินดีนะครับก็เพราะว่า อินสตาแกรมของลิเดียแล้วก็แมทธิวโพสต์นะ Welcome to the world
ดีออนเกิดวันที่ 7ใช่ไหมพี่พศ
Dion 7 เดือน 10 2022 ยินดีต้อนรับสู่โลกใบนี้
น่ารักมากเลยดูสิ
เก่งนะปั๊มติดปั๊มติดตลอดแมทธิวอ่ะ
อ่ะ
อันนี้ก็มีลูกแล้วดีใจด้วยนะนิวชัยพล
<laughs> อ๋อมีแล้วเหรอ
มีแล้วเขาโพสต์ไอจีเลยว่าเขาตรวจไอ้นั่นน่ะเวลาเขามีลูกเขาตรวจอะไรกันก็ไม่รู้ว่า
จริงเหรอ ตรวจน้ำตรวจฉี่ปัสสาวะ
ตรวจฉี่ผู้หญิงแล้ว2 ขีด
อ้าย
ตอนแรกนึกว่า2 ขีดไอ้นั่นไม่ใช่ 2 ขีดมีลูก
แล้วพี่ตรวจสอง พี่ตรวจสองขีดยัง
ตรวจแล้วไม่เป็น
นึกว่าสองขีด
ไม่ตรวจไม่เคยเจอสักทีลูกอ่ะ
เคาะสิเคาะ
ฮะ ก็เสร็จแล้วก็ ภรรยาของชื่ออะไรนะนิวชัยพลก็เอาไปอวดว่า2 ขีดแล้วนิวก็ดีใจสุดฤทธิ์
ว่ามีลูกแล
แล้วแฟน้เขาก็บอกว่ามีน้ำยาแล้วมีน้ำยาแล้วทุกทีเขากินแต่น้ำพริกไง
ว <laughs> นิวชัยพลน่ะเหรอ
<laughs> ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็เรื่องดีๆ
โอ้ ดีใจกัน
ก็ดีใจกันไปส่วนเรื่องไม่ดีนี่
อันนี้ที่พี่พศสำคัญมากเลย
โอ้ยกทมบ้านเราปั๊บ
มันเป็นคืออะไรพี่พศเสาเข็มเลยก็บอกมันล้มลงมาทับคนพี่พศเนี่ยบอกสิ
มันเป็นอุบัติเหตุ
มันยังไงพี่พศเล่าสิ
มันล้มลงมากลางถนนต่อหน้าต่อตาเลยนะแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นหลังเกิดเหตุผู้รับผิดชอบไม่มีการขอโทษหรือติดป้ายเตือนอะไรเลยเรื่องเกิดที่ถนน365ฉะเชิงเทรากบินทร์บุรี
อ้าย พศดูสิลงมาอย่างนี้เลยอะ
โอ้โชคดีฉันไม่ได้ไปวันนั้นน่ะ
ตายแล้วถนน365ฉะเชิงเทรากบินบุรี
ดีไอ้เคนใหญ่ๆนั้นไม่ล้มนะ
โอ้อย่างนี้เจอลงมาถ้าเกิดฟาดรถที่ตายฮะตายเลยนะพี่พศ
ตายตายตายแน่นอน
เนี่ยอาจจะอุบัติเหตุไม่ก็อุบัติเหตุแน่นอนเลย
ฉันว่าไม่ตายหรอกถ้ามันไปโดนกระบะหลังเมื่อกี้รถกระบะว่าที่ผ่านน่ะ
โอ้
นะเป็นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระทำให้รถต้องชะลอความเร็วนี่ไง
นี่ดูดิดูดิดูดิ
ล้ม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 ปังโอ้ย
ตาย แล้วนี่ใคร
ขณะที่ขับรถมาเรื่อยๆเห็นว่าบริเวณด้านข้างทางมีการตอกเสาเข็มอยู่จากนั้นก็เห็นว่าเสาเข็ม ต้นหนึ่งกำลังเอ็นล้มลงมาเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้เกิดที่กรุงเทพนะเกิดที่ฉะเชิงเทรานะครับ
เอลงมา โอ้
โชคดีที่รถของคนที่ขับเนี่ยอยู่ระหว่างทางออกไปพอสมควรจึงปลอดภัย
อืม อืม
แต่จะเห็นว่าหน้ารถมีรถกระบะอีกคันหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดก็สามารถหักหลบรถได้หักหลบรถหัก
พี่พศรู้ไหมว่าหนูเคยโดนแบบนี้หนหนึ่ง หนูขับรถกลับบ้านตอนดึกตรงวิชัยยุทธลงมาวิชัยยุทธ
รอดมาได้ยังไง รอดมาได้ยังไง
รถหนูอยู่ <laughs> รอดดวงดีผีคุ้ม <laughs> พูดไม่แต่หนูไม่ได้เจอเสาเข็ม
ดวงดีผีคุ้มหรือดวงดีผีสิง
พี่รู้ไหมว่าอะไรลงมาเจอหนูข้างหน้า
ว่าอะไร อะไร
หนูลงมาจากทางด่วนใช่ไหมรู้แล้วเจอ2 นาที ลงมาจากทางด่วนข้างหน้าใช่ไหมพศ กลับมาถึงกลางดึกข้างหน้าหนูเป็นรถกระบะตกมาจากทางด่วน
โอ้ย
มันหน้ายิบบังพอดีเลย
อีกนิดเดียว
อีแกจะด่าว่าอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวก็ไม่มีปิยะแบบวันทุกวันนี้แล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีชื่อรู้ไหมมันก็รู้แต่ว่าคำว่ากลัวจนสันหลังเสียวสันหลังคือไง ขับเบรกปี๊ดสันหลังขึ้นงี้ฟืดอย่างนี้พี่พศ กลัวมากนี่ก็ยังไกลนะคนเนี้ย
นะ
นี่ก็มีการขอโทษไหมไอ้ที่เสาเข็มหลุดเนี่ย
ไม่มีหลังจากเกิดเหตุผู้รับผิดชอบก็ที่อยู่ในพื้นที่ก็มีการทุบเสาเข็มที่หล่นให้แตกละเอียดและนำรถตักมา ทำโดยไม่มีการขอโทษหรือติดป้ายเตือนอะไรเลยทำให้เป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์ถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถ
จริงๆอ่ะต้องขอ
พี่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุพี่ก้องเพราะ
แต่เขาต้องขอโทษไหม
แต่จริงๆเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ
อืม
จริงๆมันเป็นอุบัติเหตุอยู่ๆมันก็ล้มลงมามันก็อยู่ที่คนดูแลด้วยแหละ
อืม
นะก็ขับรถขับราก็ระวังกันดีๆเราไม่มีไปหาเรื่องเราไม่ไปชนเขาเขาก็มาชนเราเราขับอยู่เฉยๆเสาไฟฟ้าก็ล้มใส่
อืม
ทางด่วนก็ล้มทับ ต้องทำใจอยู่ประเทศไทย
ต้อง หนูว่าทำบุญต้องทำบุญไหว้พระถึงจะแคล้วคลาดปลอดภัย
ไม่ทำไมเราถึงรู้ว่ารับรู้เหตุการณ์แบบนี้แบบเพราะเราอยู่ประเทศไทยไงแต่ถ้าเราไปอยู่ประเทศอื่นเขาก็มีเหตุการณ์แบบนี้แต่เราไม่รับรู้ไงเพราะฉะนั้น
ทำไมอ่ะ เกาหลีมีไหมเกาหลี
ไม่รู้เราไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้ไปอ่านข่าวเขาแต่แบบว่าอยู่ประเทศไหนก็เหมือนกันหมดแหละนะแต่บอกให้เลยประเทศเกาหลีนี่รถติดมาก
มากไหม
ติดมากกว่าเราแบบโอ้เหนื่อยมาก
หนุ่มเกาหลีหล่อไหม
ก็เหมือนนี่แหละแต่ในเหมือนดาราในเกาหลีนี่แหละที่หล่อๆก็เห็นมีพวกดาราแหละแต่ข้างถนนก็สมัยนี้หล่อขึ้นนะสมัยก่อนไม่หล่อเลย
แต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายไทยบางคนก็ทำหน้าเป็นเกาหลีมากเลยเนาะ ทำหน้าทำทั้งหน้าเลยบางคน
ก็ฉันเนี่ยทำหน้าเป็นเกาหลีกลายเป็นเกาเหลาอยู่เนี่ย
แต่อันนี้ค่ะไม่ใช่เกาเหลาเดี๋ยวช่วง3เจอกันนะคะก๋วยเตี๋ยวอันนี้ค่ะอันนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสพิพศสูตรลับเฉพาะของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสค่ะเดี๋ยวช่วง3เขาจะมาทำให้เรากินกันค่ะอันนี้นะคะ
นะแต่ช่วงสองนี้เดี๋ยวช่วงนี้เราไปไหนกันนะไป
ไปไหนอ่ะ
ร้านไปชิมไม่ได้ก่อน
สอหน้าวัง
เขาเรียกอะไรเด้งๆนะต้มยำเด้งๆหมูเด้ง
หมูเด้งแล้วก็มีนั่นอ้อส่วนป่ะ
ที่สอนหน้าวังแถวเสาชิงช้า ใช่ใช่
ผัดหมี่กระเฉดป่ะ
ใช่แถวเสาชิงช้าร้านนี้เป็นร้านดังแถวเสาชิงช้าก็
ใช่ไหม
แถวข้างๆข้างๆกทม
นี่เดี๋ยวคราวหน้าเราต้องไปแวะชิมกันบ้างนะพี่พศเราไม่ได้แวะชิมมานานแล้วนะ
เหรอเราไปชิมเรานี่น้ำหนักเหลือ66เลยนะอ่ะเบรกสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปสอหน้าวังแล้วช่วงที่3เราก็ไปนี่เลยแพรรี่พร้อมแล้วแพรรี่เตรียมตัวอยู่
แพรรี่รอเราอยู่ที่นี่เลย
นะ
อ่ะ
อ่ะเบรกสักครู่ครับ
ค่ะ ก้องซด
พชร์มู ไปนี่พี่ก้องร้านอยู่นี่ไงสอหน้าวังสุกี้รสเด็ดเส้นหมี่ผักกระเฉด
โอ้เขาเตรียมมาให้เราแล้วนี่ไงนี่
โอ้ยนี่ไงโอ้ย
อุ้ยสวัสดีคุณแม่เลยไหมจะสวัสดีค่ะ
โอ้แต่แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เลยคะ
สมศรีค่ะ
คุณแม่ส่วนข้างหน้าเลยค่ะ
คุณแม่สมศรี
สอหน้าวังคือสอมาจากสมศรีป่ะ
สองจะสมศรีค่ะ
แล้วหน้าวังอะไร
หน้าวังสมัยก่อนขายอยู่หน้าวัง
อ๋อ้
โอ แล้วเปิดมากี่ปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปีแล้วค่ะร้านอาหารเด็ดของทางคุณพี่สมศรีคืออะไรครับเมนูเด็ด
ก็จะมีต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำ
มีกระเฉ
ไอ้นั่นเด้งอะไรเด้งนะต้มยำ
ด เนี่ยต้มยำหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้ง
เดียว
แล้ว
ใช่
แล้วก็จะมีหมี่
มีอีกคะ
มี
กระเฉด
มีกระเฉด
กระเฉด
แล้วก็สุกี้
สุกี้
สุกี้
แล้วก็ข้าวต้มรวมข้าวต้มกระดูกหมู
โอ้โห
ใช่ข้าวต้มอ่ะ
ลองกินดูเลย
ลองชิมดูค่ะ
ชิมกันเลย
มาเลยมาเลย
โอ้สุกี้แบบผักเยอะมาก
มานี่ค่ะหมี่กระเฉดคุณดูโอ้โห นี่ดู หมี่นะไม่มีแฉะแห้งมากนะคะดูนะคะแล้วกระเฉดเนี่ยชิ้นเล็กกำลังพอดีคำดูไม่ได้ชิ้นใหญ่เลยนะคะชิ้นกำลังพอดีแล้วคุณดูหมูคุณดูหมูเดี๋ยวฉันจะลองกินให้ดูนะคะ เอากระเฉดก่อนกระเฉด อร่อยมาก
ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆ หมูเด้ง
รสชาติเป็นไงรสชาติโอ้โหเด้งเลย
เด้งเลย
อันนั้นเด้งหรือนั่งเทียน
เด้ง อร่อยมาก ต้มกระดูกหมู
ชิมน้ำนะชิมน้ำแล้วน้ำซุปอร่อยไหม
น้ำเป็นยังไงบอกความรู้สึก
กลิ่นพริกไทยหอมมากน้ำซุปกระดูกหมูจริงๆแล้วข้าวต้มนี่ร่วนมาก นี่
สุดท้ายต้องต้มยำ
แล้วมีนี่
หมูเด้ง
หอมเห็นไหมเห็ดหอม กระดูกหมู
กระดูกหมูเขาจะ
นี่ร่วนอย่างนี้ค่ะ
ลงไปกระดูกไม่เสร็จ
ร่วนอย่างนี้เลยค่ะ ร่วนอย่างนี้เลยค่ะกระดูกหมูดูค่ะนี่ กินกับน้ำซุปร้อนๆนี่
ต้มยำหมูเด้งต้มยำหมูเด้ง
Very good อร่อยจนต้องกราบเลยค่ะ
ไป เดี๋ยวเราไปมอบป้ายกัน
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากอร่อยจนต้องกราบไปมอบป้าย
เดี๋ยว ไปมอบป้ายเอากลับไหม อร่อยมากเราก็ต้องมอบหลักฐานความอร่อยให้กับป้าสมศรีนะครับว่า
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะค
ร้านนี้ราย
เลย
ะ
การก้องซดพชร์มูได้มาทานแล้วแล้วอร่อยจริงๆอร่อยจนต้องกร
ค่ะ
กราบเลย
ขอบคุณมาก
าบนะคะ
บอกอร่อยมากเลยนะ
นะคะ
ก็ขอให้ร้าน
คะ
ค่ะ
ป้าขายดีเฮงปังร่ำรวยนะครับ
สาธ
ใครที่อยากมาทานก็มานี่เลยศาลากลางกรุงเทพอยู่
ุ
ตรงข้ามเลย
แถว อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเข้ามาในซอยนิดนึง
ถนนดินสอ
แถวแถวมวลนมสด
ถนนดินสอ
ค่ะถนนดินสอ่
ใช
เบอร์โทรศัพท์มีไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ02 224 2588
เปิดตั้งแต่
เบอร์มือถือล่ะ
เปิดตั้งแต่9โมงถึง 2ทุ่มครึ่ง
มีมือถือมีไหม
8มือถือก็ 081 4977804
พี่สมศรีเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธ
ใช่
ใช่ค่ะ เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธ
ใครที่ยังไม่เคยกินหมูเด้งที่อร่อยที่สุดในโลกต้องมาที่นี่เลยร้านสอหน้า
ใช่สอหน้าวัง
หน้าวัง
วังนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ
ค่ะ
พี่สมศรีมากๆเ
พี่สมศรีมากนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ลย
ครับ
ขอบ
งั้นลาก่อนนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ครับผมคร
ไปสตูก่อนนะคะ
สวัสัดีค่
บ
ไป
ะ
เจอกันในสตูครับ
ก้องซด
พชร์มู โอ้ยไม่ทันแล้ว
มา
วันนี้เราขอต้อนรับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ดูดีๆพี่พ
อ้าวฉันว่าขายนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตอนผอม
ศ หนูเพ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แพรรี่
สวย
แพร
หนู
สวัสดี
รี่
แพรรี่สวัสดีพี่พศสวัสดีพี่ก้องค่ะ
ค่ะแพรรี่ นักแสดงพี่พศไงในหอแต๋วแตกแหกคิมิอะไรเนี่ย
แพรรี่อ๋อจะแตกที่โดนตัดทิ้งเหรอ
ก็ของเขาเล่นอยู่พี่พศก็จำเขาไม่ได้อีก
อุ้ยทำไมสวยขึ้นขนาดนี้
ไปใหม่รับรองรอบนี้ไม่โดนตัดค่ะพี่พศ
โอ้ตายแล้วไปมาชนิดฉันต้องให้เป็นตัวเด่นแล้วล่ะ
ขอบพระคุณ
เล่นแทนอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยก็ได้นะเป็นผ้าตอนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ผอมอ่ะ
โอ้ยเลย
แล้วใครเล่นต่อมี 3คนแบบมันต้องมีเดี๋ยวเราพูดเรื่องนี้กันดีกว่าไหม
แล้วนี่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เอกชัยแต่ไม่พูดดีกว่าพูดเรื่องก๋วยเตี๋ยว
อ๋อค่ะพี่พศค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก่อนไม่เอาอะไรมาวันนี้มาให้พวกพี่กิน
พอศึกปุ๊บมาขายก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสค่
อ๋
อ๋
ะโอ้ไปถึง
อ
อ
ไหนถึงไหนคนก็ต้องได้กินแล้วก็ต้องรู้จัก
มัน
พี่
นะ
เป็นซองอย่างนี้
ก้อง
คะ
เหรอ
มันอย่างนี้เลยค่ะพี่ก้องขามันง่ายเดี๋ยวนี้ก็คือ3นาที5นาทีก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดแล้วค่ะเออ
อยู่บ้านก็กินได้ไม่ต้องออกมาหากิน
ง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าน้ำพริกปรุงสูตรเขาอร่อยพิเศษเข้มข้นนะคะแล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มใดๆเลยน้ำซุปดีมาก
พี่ก้อง ฉัน
เวอร์วังกลมกล่อมค่ะ
มาถึงก็ขายของเลย
เอา
เธอว่าเธอกับฉันกับเธอนะฉันกับพี่ก้องนะต้องแต่งหญิงแล้วล่ะ
แหมรู้ว่านี่แค่รู้มาก่อนว่าจะมานี่แต่งหญิงรอพี่พศ
เออ
ไม่ใช่เราแต่งผู้ชายมันไม่มีงานเลยนะ
หนู
แต่งหญิงงานเยอะมาก
งานเยอะมากเอาขายของเดี๋ยวนี้
หนูก็อยาก หนูก็อยากเห็นพี่พศแต่งอยู่เหมือนกันนะคะเพราะชอบแต่งให้คนอื่นที่จริงมันมีสองเส้นนะคะคือพี่ก้องชอบเส้นอะไรคะระหว่างเส้นเล็กกับเส้นหมี่คะ
ค่ะ เส้นเล็ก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 
เส้นหมี่
เส้นเล็กนะคะอันนี้นะคะเส้น
เส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยว
ฉันไม่กินเลยฉันไม่
เล็กแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว
กินเลย
ก็นี่คือง่ายนะคะก็คือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแบบนี้350
ก๋วยเตี๋ยว
ml น้ำนี่นะคะเราก็แบบตั้งน้ำให้เดือดแล้วมันก็พร้อมเลยค่ะพี่ก้องขาแล้วก็จริงๆค่ะในซองไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะวัตถุดิบในซองนี้ก็จะมี
ทำง่ายๆทำง่ายๆ เดี๋ยวเราบอกให้ท่าน รายการขึ้น
ขึ้นเบอร์ขึ้นเบอร์
เบอร์ก่อน
ขึ้นเลยขึ้น
ขึ้น
โปรโม
เลยค่ะวันนี้มี
เบอร์เลย
ชั่นอะไรขึ้นเลยเพื่อ
โปรค่ะโปรโมชั่นนะคะวันนี้
คนที่อยู่ที่บ้านอยากชิมก็โทรเลยตอนนี้
ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ Line ID แล้วก็ QR code
นี่ QR code มาแล้วค่ะ
ใช่ อร่อยแน่นอนเพราะว่าพี่พศทานแล้วเขาเอามาให้ตอนนั้น
อันนี้กินอยู่กินเนี่ยอยู่พี่พศ
ไม่ตอนนั้นเขามาให้ตอนนั้นเดี๋ยว
ซองก็ดูแพคเกจ
ดูสิ
อ่ะ
จิ้งดู ก๋ไก๋มากเลยนะคะเลอรส
ต้มน้ำให้เดือดแล้วไงต่อ
ข้างในไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะก็นี่มีอันนี้นะคะน้ำซอสเครื่องเทศน้ำพริกปรุงกะทิเพื่อความเข้มข้นแล้วก็กระเทียมเจียวสำหรับคนไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะนะคะ
ใส่เลยค่ะใส่เลยคุณแพรรี่
ตัดเลยค่ะ
ใส่เลยใส่ลงไปง่ายๆเองเหรอคุณน้องแพรรี่ขา
ใส่ง่ายๆเลยค่ะเหมือนเราแบบปรุง
ตัดชวบเทลงไปบีบ
หนูก็เพิ่งหนูอาจจะบวชนานไปนะคะจนทำให้หนูไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีก๋วยเตี๋ยวแบบกินง่ายขนาดนี้
อ่ะเธอบวชด้วยเหรอทำไมฉันไม่เคยรู้จัก
โอ้ บวช บวชมา
แล้วพารูปไหนไปถือตาลปัตรในหนังละค่ะ กระซู
เธอ ถ้าไม่ถือตาลปัตรนะไม่โดนปัดทิ้งหรอก
เอาไม่โดนปัดทิ้งเราเอาพาดนะคะ
แล้วยังไงต่อ
อันนี้อะไรคะ
ก็เทใส่ให้หมดค่ะอันนี้ก็มันก็จะเป็น
มันง่ายอย่างนี้เลยคุณแพร
แค่
ง่
รี่
นี้เองค่ะมีแค่น้ำซอสเนี่ยอันนี้คือน้ำซอสเครื่องเทศค่ะ
าย
ง่ายยิ่งกว่าเอาผู้ชายอีกนะ
ใช่
โอ้
คะเนี่ย
ย
ใช่ ใครที่สนใจเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะตอนนี้
ออฟ
ค่ะ
ราคาห่อละ35 บาท3ห่อ100ค่าส่ง50
แม่ ค่ะ
บาทใช่ไหม
ใช่ใช่
10 ห่อ350ส่งฟรี
ส่งฟรี
อ่า
20ห่อ650ส่งฟรี
ไปเหนือล่องใต้นะคะ
แต่ที่
เก็บไว้ที่บ้านอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเมื่อไหร่
ตอนไหน ไม่ต้องเลย
เอาออกจากตู้มาต้มกินได้เลย
แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยหนูว่าเหมาะมากเลยเวลาแบบเอ๊ะฝนตกกินอะไรดีนะร้อนๆค่ะใช่ค่ะ
น้ำท่วมอีกนะอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็ต้มน้ำต้มมาม่าไอ้ต้ม
อย่างนี้เลย
อะไรก๋วยเตี๋ยวกินเรือรส
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวนี้ให้กินเลยเลอรสเนี่ยแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยคุณแพรรี่
แล้วก็ใส่เส้นใส่เส้นเลยค่ะแม่
น้องแพรรี่อย่างนี้พี่ก็ต้มให้ผัวพี่กินที่บ้านได้สิ
โอ้ยง่ายเลยค่ะแม่ค่
ได้
โตโต้กินอะไรเส้นอะไรลูก
ะ ทำกับ <laughs> แม่หนูเริ่มเชื่อจริงแล้วนะ
อันนี้มีทั้งเนื้อและหมูใช่ไหม หมูสีอะไรหมูสี
ไม่ใช่พี่พศอันนี้ เป็นเส้นที่มีแต่เนื้อกับหมูเนี่ย
มีเส้นเล็กเส้นหมี่เท่านั้นแต่นี่คือ
ต้องทำเอง
อันนี้คือเราแบบว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมค่ะพี่พศค่ะเราก็สามารถจัดได้เลย
อ๋อ ถ้าเราจะใส่เนื้อก็ใส่เนื้อถ้าเราจะใส่หมูก็ใส่หมู
ใช่ค่ะ
ใช
แต่ว่าใดๆคือทานแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะหนูว่า
่ พี่พศดูสิพี่พศ
สำหรับพี่ก้องหนูได้ทำพี่ก้องต้องหมูไหมคะ
ค่ะ หมู
เอาเยอะไหมคะ
เอาพอประมาณเพราะว่าพี่ก้องไม่กินเยอะเดี๋ยวจะให้ผัวกินเยอะหน่อย
นี่ของพี่พศ ของพี่พศเนื้อ
พี่พศลองกินเนื้อสิ
อันนี้เราชอบอะไรเราสามารถใส่ได้แบบตามความต้องการของเราเลยนะคะแล้วหนูว่าก็ง่ายลูก
ดูซิฉันจะชิมแล้วไม่ถ่ายฉันไปถ่ายหม้อทำไมหน้าฉัน
ชิ้น
อาทิ
เหมือนหม้อเหรอ
พี่พศทำ
นี่
พี่พศอย่าวีในรายการสิคะ
ดู ถ่ายแต่หม้อแหละทางสายตากล้องชอบนี่
ล่าสุดวีแล้วหนึ่ง โอเคเลย
เส้นแบบเหมือนตามร้านเลยอ่ะ
อร่อยไหมครับพี่พศค่ะ
อร่อยจริงๆท่านผู้ชมโทรเลย
โทรเลยค่ะ02ค่ะ297 0948ถึง9
ไม่เจอนานพี่พศหน้าเด็กลงเยอะเลยนะคะ
ไปทำหน้ามาเกาหล
ว่าศัลยกรรมมาสิ
จีริงๆนะเด็กลงเยอะ
นี่ดูผิวหน้าดูผิวหน้าดิมาดูผิวหน้าทำหน้าใส
ไปปฏิบัติธรรมมาเหรอคะ
ผิวหน้าละเอียดมากคุณ
อย่าชวนฉันคุย
<laughs> อย่าชวนฉันคุยแล้วหนึ่ง
ดู ผิว
เส้นอร่อย
แป๊บ
หน้าละเอียดมาก
มาก
ทิ้งไว้แป๊บเดียวค่ะพี่ก้องค่ะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวตามอนุสาวรีย์ชัยเลยแต่อร่อยกว่า
เมื่อกี้หนูก็ทานก่อนเข้ารายการแล้วอร่อย
เส้นนุ่มๆ
อร่อยใช่ไหม
มันเข้มข้นมากแล้วก็
มันรสชาติไงบอกที่ความรู้สึกของมันอะ
นี่
มันนัวมากค่ะ
ฟังกูพูดบ้างสิฟังกูพูดบ้างกูจะชมก๋วยเตี๋ยว
อ่ะค่ะ ค่ะอ่ะ
ชมสิอะ
ยังไงคะ
ชมมันอยู่ได้
นะคะ
อร่อยไหมรสชาติบอกรสชาติสิ
อร่อยมากเขาพูดไปแล้วนะ
นี่ คุณแพรรี่ของคุณรสชาติเป็นไงของที่คุณกิน
เดี๋ยวหนูขออนุญาตอันนี้เลยค่ะ
ทำไมคะ
ถอดปลั๊กให้ค่ะแม่แล้วหนูจะได้อันนี้ให้มาเลย
เท ตรงนี้
ใช่ใส่นี้ไหม
เทนี้ค่ะเทนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
เรียบร้อยแบบนี้ระวังโดนคนด่าอีกนะ
ใครอ่ะใครด่า
มีคนในศัตรูเขาอะด่าทั่ว
โตโต้ไปลองชิมแทนพี่สิลูกเร็วมาเดี๋ยวพี่ให้ว่าที่แฟนพี่มาชิมแทนมาโตโต้
หนูแบบ ได้ค่ะมาเลยค่ะขออนุญาต
อ๋อทำหน้าที่อยู่อีกโตโต้ มาชิมสิลูกมาเร็ว
แม่จริงจัง
เหลือ2 นาทีเร็วโตโต้
เฮ้ยเขาชูแล้วเหลือ2 นาทีอ้าวอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการก้องซดพชร์มูนะครับ
อ่ะแค่นี้ก่อนค่ะ เชิญเลยค่ะแม่
ราคาห่อละ35 บาทถูกมากแล้วก็3ห่อ 100ค่าส่ง50
อร่อย
บาท
ระวังลวกปากนะลูก
ถ้าสั่ง10เดี๋ยวผู้ชาย
อะค่ะ
จะขายของ
ค่ะ
ถ้าสั่ง10ห่อ350 บาทส่งฟรีนะครับ20ห่อ 650 บาทส่งฟรีโทรเลยตอนนี้เหมือนคุณยกก๋วยเตี๋ยวเรือมาไว้ที่บ้านอยากกินเมื่อไหร่
ปอน
พูดไปค่ะพูดไปค่ะ
ทำกินเมื่อนั้น
พี่พศพูดไปค่ะ
ปอน โทรที่เบอร์ 022970948 ถึง 9 อร่อยอร่อยไหมคะที่รัก
อร่อยไหมคะ อร่อยมากครับใช้ได้ลูก
อร่อยมาก
อีกชิ้นนึงค่ะอีกชิ้นนึงค่ะ
อีกชิ้นนึงสิคะที่รัก ให้กินน้ำหรือสิแพรรี่ยกซดหน่อยยกซด
แม่เดี๋ยวลวกปาก
อ๋อ
โทรเลย
มันร้อน
ลวกปาก
ตอนนี้นะครับ
มันจะเป็นสกู
ดีมาก
แค่นี้แล้วฉันไม่รีวิวแล้วฉันเหนื่อย
อย่าเพิ่งสิ
ก็ไม่
อร่อย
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 อร่อยมาก
อร่อยไหมคะหนู
ไหมพศ
อร่อย
อร่อยไหมโตโต้
อร่อยถ้าพี่พศการันตีก็แสดงว่าอร่อยจริงค่ะ
อร่อยแน่นอนเพราะว่า
อ้าว
นัวแซ่บ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ตามร้านน่ะ
อนุสาวรีย์ที่ขายแบบของเด็ดๆของเขาเลย
ใช่ ใช่
จริงๆค่ะจริงจัง
อ๋อ
น้ำ
3ห่อที่ไหนพี่พศ3ห่อที่ไหน
ขามห่อ100ค่าส่ง50 บาทค่ะ
พูดแล้วก็ไม่ฟัง3ห่อ100 10ห่อ350 20ห่อ650
และถ้า10 ห่อ
โทษทีค่ะ
10ห่อกับ
ถามอยู่นั่นแหละ
10ห่อกับ20ห่อส่งฟรีค่ะแต่ถ้า3ห่อค่าคิดค่าส่ง50 บาทค่ะ
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
เบอร์ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะ
นี่
022970948 ถึง 9 ค่ะพี่พศขา
เธอเลยแล้วที่เธอพูดเมื่อกี้ฉันก็พูดไปแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวได้ยินแต่แม่ก้องเขาไม่ได้ยินไง
เหรอ อ๋อหู
หู
ต้องเคลียร์
เขาไม่ดี
ไม่ดี
กันเองนะ
นะ
หูไม่ดี
คะโอ้ไม่ดี
แก่แล้วก็แบบเนี้ย
ไลน์แอดก็มีไลน์แอดก็มีเขาชื่อก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอเลอรสเจ้าค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสเจ้าค่ะ
รถนี่ ก้องไม่ต้องจับหม้อมาจับช้อนฉันนี่
จับช้อนพี่พศนี่ดูน้ำซุป
เห็นไหมน้ำซุป
เข้มข้นมากๆเมื่อ
น้ำซุปแบบ
มันเลอรสสมชื่อจริงๆค่ะ
กี้ หรือจะไปที่ไลน์แอดก็ได้แน่ไลน์แอดก็มีอยู่
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่าห่อนี้มันมีน้ำซุปที่แบบ
อร่อย
เครื่องปรุงอร่อยขนาดนี้
คือ ในหนึ่งห่อพี่พศเขามีน้ำซุปมาให้เลยเป็นปรุงทุกอย่างอมปรุงบอกถ้าเกิดชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกป่นเพิ่ม
ใช่ค่ะ
นักข่าวนายเอนเตอร์เทนมาแล้วอยากกินมากเลย
ไหนอ่ะ
แล้วก็แม่ถ้าคนแบบว่ากลัวว่ามันจะเข้มข้นไปก็สามารถเติมน้ำเพิ่มเติมนิดหน่อยได้ตามความต้องการเลยค่ะแต่ว่า
อยาก นี่ไง ได้เลย
หลักๆก็คือ350 ml ค่ะ
เดี๋ยวโต้
บอกโปรโมชั่นอีกที
โปรโมชั่นวันนี้นะคะเฉพาะรายการนี้เลยนะคะปกติราคาห่อละ35 บาท3ห่อ100 บาทคิดค่าส่ง50 บาทนะคะ10ห่อ350 บาทส่งฟรี20ห่อ650 บาทก็ส่งฟรีเช่นเดียวกันค่ะ
โทรที่เบอร์
ไม่ต้องกลัวนะท่านผู้ชม35 บาทอิ่มมากเนี่ย
อิ่มมะ
โทรเลยโทรเลยตอนนี้เท่านั้นนะคะที่เบอร์โทร
เส้นเยอะมาก
022970948 ถึง 9 ค่ะนึกถึง ก๋วยเตี๋ยวเรือนึกถึงเลอรสค่ะ
หรือไลน์แอด
สองห่อนี้นะพี่ก้องกินกันทั้งครอบครัว
อิ่มเลยเนาะ
อิ่มบุญนั่นฉันแน่นท้องไปหมดแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้ต้องทำให้โตโต้กินที่บ้านดีไหมพี่พศ แล้วโตโต้ไปยกซดนะลูกเนาะยกซดน้ำซุป
คุยแต่เรื่องผู้ชายกูเบื่อกูกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เอ้าเขากินไปแล้วช้อนเธอเธอกินซ้ำเขาเหรอ
ไม่เป็นไรหนูไม่ติด
อ๋อหนูไม่ติด งง อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณแพรรี่พี่พศลาก่อนพี่พศ
ขอบคุณค่ะ เอาไปแล้วเหรอคะแค่นี้เหรอ
ลาแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
รอรถรอรถใช่ไหมชื่อเรือรถหรือเปล่า
เรือรถโลรถ
เรือรถเรือรถอร่อยมากโทรเลย
อ่ะเจออีกทีนะคะพรุ่งนี้มะรืนนี้หยุดนะคะหยุดยาวเลยเจออีกทีวันจันทร์ค่ะพี่พศขา
ค่ะ
วันจันทร์นะคะ
ไม่ต้องบอกฉันรู้แล้วบอกท่านผู้ชม
ว่าเจอวันจันทร์แต่วันนี้ไม่น่าเบื่อ
ชอบรายการนี้มาก
เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อร่อย